สวัสดีค่ะนุกนะคะ คลิปนี้นะคะนุกจะมารีวิวนะคะรถสวยน่าใช้งานอีกหนึ่งคันนะคะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะสวยๆไว้ใช้งานนะคะ พี่ห้ามพลาดคลิปนี้เลย คลิปนี้นะคะจะมานำเสนอเป็น Toyota Hilux Revo คันนี้นะคะ เครื่อง สองพันสี่ ตัว E นะคะโฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ บอกเลยว่าใหม่มากๆนะคะ คันนี้ราคาเบาๆนะคะ ราคาเบาๆ ได้เป็นสีขาวด้วย เป็นตัวแคปเปิดได้นะคะ เป็นตัว Prerunner นะคะ ตัวยกสูงนะคะ บอกเลยว่าสวยแล้วก็น่าใช้งานจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดรถนะคะ คันนี้ไฟหน้าเป็น multi-reflector มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เข้ากับตัวรถมากๆนะคะ แล้วก็ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ คู่หน้าเลย แม็กคันนี้นะคะ เป็นแม็กแท้จากโรงงานนะคะพี่ แม็กขอบ สิบเจ็ด ได้ยางปี สองพันสิบเจ็ด สเปคตรงรุ่นนะคะ รถคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สวยงาม ได้สีขาวด้วยนะคะ โลโก้ของรถทุกอย่างอยู่ครบนะคะ กระจกข้างเป็นไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกข้างตัดด้วยโครเมียมนะคะ ติดฟิล์มมาให้พร้อมแล้วรอบคันนะคะ สำหรับภายในรถนะคะ โอ้โห เปิดเข้ามาคือใหม่มากๆ ภายในรถนะคะ คอนโซลสีดำ เบาะผ้าสีน้ำตาลนะคะ เบาะเดิมโรงงานเลย ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยขาดนะคะ ลูกค้าดูร่องรอยการใช้งานถือว่ารถใช้งานน้อยมากๆ ภายในสวยๆเดิมๆเลยนะคะ เปิดมากลิ่นใหม่ยังอยู่นะคะ ได้เกียร์ธรรมดานะคะ ขับสนุกมากๆ สำหรับใครที่ชอบเกียร์ธรรมดาพี่ คันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ แล้วก็ แอร์นะคะ แอร์เป็นอนาล็อกแบบหมุนนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เครื่องเล่น ซี ดี วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ลูกค้าฟังได้หมดเลย มาพร้อมกับ แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ พวงมาลัยนะคะ ไม่มีสึกหรอนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นมัลติฟังก์ชัน สามารถรับสายโทรศัพท์เข้าออกปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆ ได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ บอกเลยว่าออปชั่นรถคันนี้นะคะ จัดเต็มแน่นอน ภายในก็สวยๆเดิมๆจากโรงงานนะคะ กระจกนะคะ เป็นไฟฟ้านะคะ นี่ มี central lock นะคะ ลูกค้า แคปนะคะ แคปเป็นแคปเปิดได้นะคะ แคปเปิดได้ ไม่ต้องพับเบาะเข้าไปเลยนะคะ เปิดได้แบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ จากโรงงานนะคะพี่ ราคาประหยัดนะคะ รถใช้งานน้อยด้วยนะคะ เลขไมล์หลักหมื่นนะพี่ เป็นตัว Prerunner นะคะ ตัว E นะคะ โลโก้ทุกอย่างของรถคันนี้ก็อยู่ครบนะคะ มีแม็กไลเนอร์นะคะ ใหม่ๆนะคะ รถไม่ได้ใช้งานหนักนะคะ ยังสวยๆอยู่เลย มาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะคะ นี่นะคะ ห้องเครื่องของรถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี ดีเซลนะพี่ บอกเลยว่ารถเนี่ยเดิมเครื่องเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะ บริษัทเราการันตีอยู่แล้วไม่รับรถที่เปลี่ยนเครื่องยนต์มาขายแน่นอนนะคะ ลูกค้ามั่น มั่นใจได้เลยนะคะ ระบบ เอ บี เอส นะคะ อยู่ครบมาร์คสีโรงงานนะคะ อยู่ครบหมด ดูนะคะ ความสวยเดิมของรถนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ ยังใหม่อยู่เลยนะคะ เปิดห้องเครื่องมานี่คือใหม่อยู่เลย คานหน้าตรงไม่มีคดงอนะคะ เพจรถนะคะ อยู่ครบนะคะ สติกเกอร์มอกโรงงานนะคะ อยู่ครบ หัวน็อตไม่เคยถูกไขเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะคะ เม็ดอาร์ตนะคะ อยู่ครบ โอ้โห บอกเลยว่ารถคันนี้น่าใช้จริงๆนะคะ ราคานะคะ ราคารถคันนี้อยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าพี่ได้สี่อ่าได้ตัวแคปนะคะ ยกสูงนะคะ บอกเลยว่าราคานี้ถูกมาก สี่แสนเจ็ดหมื่น นะคะ พี่ได้รถปี สองพันสิบเจ็ด ไปใช้เลย ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะคะ พี่ฟรีดาวน์ได้เลย บอกเลยว่าถือเอกสารมาครบนะคะ อนุมัติภายใน สาม ชั่วโมงนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดก็ออกได้ เรามีบริการฝากเซ็นนะคะ ต่างจังหวัดนะคะ ใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ สามารถติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ อยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ มาได้นะคะ ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีนะคะ รีบติดต่อเข้ามานะคะ ก่อนที่รถจะติดจองนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้นุกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันมันเป็นวานที่เกยเตือนน้ำตายใจสลายแหลกลงไป ใต้ทะเล